สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ ขึ้นเขาเนาะหาอยู่หากินนะครับ เอฟ ซี ไปกับน้องหมาเนาะก็ ยังไม่ได้อะไรครับยังไม่หมานเนาะวันนี้ ขึ้นมาแต่เช้านู่นนะครับ เอฟ ซี โอ้นี่ ต้นไม้ บนภูเขาเนาะช่วงนี้ก็ มันแดดร้อนเนาะ ต้นไม้ก็เลย เหี่ยวเฉานะครับ เอฟ ซี ก็ พา เอฟ ซี เลาะชม ป่าชมเขานะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็ ขึ้นมาคนเดียวไม่ได้ขึ้นมา ช่างพงไม่ขึ้นเนาะ ช่างพงไม่ว่างนะครับ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เอฟ ซี ก็ ไม่รู้ ทำไมมันไม่ตกเนาะก็ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไล่ขึ้นสวนเนาะวันนี้เปลี่ยนจาก ไล่จากสวน มาเป็นขึ้นเขาเนาะขึ้นเขาหาอยู่หากินนะครับพี่ ไปตามธรรมชาตินี่แหละ หาอยู่หากินตามธรรมชาติเนาะ หา ล่าหนู ก็ยังไม่หมานนะครับพี่ซี ยังไม่ได้เนาะ ก็ โอ้ช่างพงไม่รู้ไปไหนเนาะวันนี้ เอาไปคนเดียวนะครับพี่ซี มีมีมีน้องหมาไปไปเป็นเพื่อนเนาะ ก็ ลุ้น เปลี่ยนจากไร่จากสวนเป็นชม ขึ้นภูเขาหาอยู่หากิน ไปเรื่อยๆนะครับพี่ซี ถ้า แดดร้อนแรงๆ ก็ จะพาน้องหมาไปพักอยู่ ตรงแถวน้ำบ่อเนาะ มันร้อนครับ ช่วงนี้ก็ ยัง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับพี่ซีเหมือนฝนจะตกเนาะ มันไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับพี่ซี ตอนขึ้นนะครับพี่ซีโอ้โห ตอนขึ้นเขาสุดยอด หายใจออกทางปากเลยนะครับพี่ซี ก็ โน่น จะเป็น ฝั่งโน้นโน้นเป็นภู ไม้แอนะครับพี่ซีแล้วก็ภูไม้หาวเนาะก็นี่ครับลงไปตรง ด้านล่างนี่ครับพี่ซีโน่นมองไปด้านล่าง จะเห็น จะเป็นห้วยแค่นะครับพี่ซี นี่นะครับ หาอยู่หากินเนาะ อยู่หลังเขานี่แหละครับพี่ซี ก็ นี่ครับ ไม่รู้น้องหมาผมหายไปไหนหมดแล้วเนาะ วันนี้น้องหมาขึ้นมากับผม หกตัว ไม่ขึ้นมาหนึ่งตัวเนาะ มาก็วิ่งกลับเนาะครับ เอฟ ซี นี่นะครับเขาว่า คนอยู่บนเขาเนาะ อยู่หลังเขาใกล้ภูเขา จะใช้ ชีวิตแบบนี้นะครับ เอฟ ซี แบบธรรมชาติเนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ด้านล่างตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เป็นหน้าผาเนาะมองลงไปด้านล่างนี่จะ เห็นไหมครับ โอ้มีทางลงอยู่นะครับ เอฟ ซี ตรงหน้าผาตรงนี้เนาะก็โน่นแล้วครับ จะเป็นป่า หน่อไร่เนาะ นี่นะครับ แบบป่าหน่อไร่เยอะจริงๆนะครับ เอฟ ซี ป่าไผ่ก็เยอะเนาะแถวนี้แถวบ้านผมเนาะ มัน มันอยู่ไกลเนาะเขาไม่ชอบ ขึ้นมาหาไกลเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี มันไกลมากนะครับ เอฟ ซี คนละฝั่งภูละ เอฟ ซี เนาะ ฝั่งภูเขาเนาะ มัน ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ เอฟ ซี เนาะ เมื่อวานนี้ก็ขึ้นไล่ก็ ถ่ายได้แค่คลิปเดียวเอง ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับให้ เอฟ ซี ดู ไป โอ้ยน้องหมาผมหายหมดเลยไม่เห็นสักตัวเลย ไม่รู้ไปไหนเนาะ ไปครับสิ พาไปเรื่อยๆเนาะ ทีนี้จะพาน้องหมาไป กินน้ำก่อนนะครับพี่ซี พาน้องหมากินน้ำ แล้วก็พักผ่อนเนาะ โน่นแหละครับพี่ซีช่วงบ่ายๆโน่นแหละ ค่อยเดินทางต่อนะครับพี่ซี นู่นแหละครับภูเขาเนาะ ภูมันแอเนาะ มันอยู่ อยู่ไม่ไกลนะครับพี่ซี แต่ต้องได้ลง ได้ลงไปสก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นภูเขาด้านโน้นเนาะเพราะว่า ภูเขาไม่ติดกันเนาะ ลงไปโอ้ลงไปไกล มากนะครับพี่ซี ก็ ลงไปแล้วก็ค่อยขึ้นเนาะขึ้นภูเขาอีกลูกหนึ่ง ด้านล่างโน่นนะครับพี่ซีด้านโน้นเนาะ มันเป็นภูเขาภูมันแอเนาะ แต่ก่อนนี่ ผมก็เคยไป แต่ทุกวันนี้ไป ไปก็ไม่ถึงเนาะ นะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่า มันไกลเนาะ เดิน โอ้โห มันยิ่งไม่มีน้ำดื่มด้วยนะครับพี่ซีภูเขาลูกโน้นนะ มันไม่ค่อยมีน้ำเนาะช่วงถ้าช่วงฤดูฝนมี แต่ช่วงฤดูแล้งไม่มีเลยนะครับพี่ซี น้ำบ่อก็ไม่มีเนาะ ครับก็ นี่แหละครับบรรยากาศเนาะ บรรยากาศภูเขาบนภูเขา เดินไปตาม โอ้ต้นไม้นี่มันต้นเล็กจริงๆต้นใหญ่ก็มีนะครับอีซี นี่นะครับ ฮะเลาะไปเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ